สวัสดีครับ วันนี้เป็นคลิปพิเศษ ตามชื่อร้านคอนเซปต์พี่หน่อย ร้านการ์ตูนพี่พงษ์เราก็ต้องแนะนำการ์ตูนกันหน่อยนะครับ วันนี้เราจะเสนอมาเนอเรื่องร้อนแรงแห่งปี นี่เลยเรื่องนี้ ดาบพิฆาตอสูร ที่ออกใกล้ๆกันนี่มีนิยายนะครับ ใครที่ไปดู movie มาที่ในโรงเนี่ยก็คือเล่มนี้แหละ เป็นศึกรถไฟสู่นิรันดร์ นี่ เป็นนิยายนะครับ ส่วนไอ้เล่มนี้ มันเป็น character แบบข้อมูลตัวละครอะไรต่างๆอ๋อพี่ลืมบอก เดี๋ยวนะ นิยาย ราคาหน้าปกนะครับ250 บาท ส่วน character เนี่ย เดี๋ยวพี่จะรีวิว character ตัวนี้ให้ดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง นี่210 บาท ใต้คลิปนี้พี่ทิ้งลิงก์ของ ดาบพิฆาต2เล่มนี้ไว้นะ ไปเลือกดูเอานะครับ นี่ หรือเข้าไปที่ร้านพี่แล้ว search คำว่าดาบพิฆาตอสูรก็ได้นะครับ ทั้ง Shopee ทั้ง Lazada นี่ เดี๋ยวเราจะมาดูแท้ๆหน้าแรกก็คือ ตัวเอกของเรา หน้าตาหล่อเหลา โอ้รีวิวแบบนี้มันเมื่อยว่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนมุมดีกว่า เปลี่ยนมุมนิดหน่อย ลองมาดู นี่เลยครับ เปิดมาหน้าแรกก็เป็นตัวเอกของเรานะครับ แล้วก็ ด้านข้างนี้ก็จะมี รายละเอียดต่างๆ สวัสดีค่ะกูเป็นคนเขียนนะครับ อะไรมันประมาณนี้อ่านเอาอ่านนะครับพอสอ่านเอา ต่อไป นะครับ หน้าต่อไปก็จะมีหน้าสีให้นี่โอ้ยหลายหน้าเหมือนกันเว้ย นี่ครับหน้าสีต่างๆ กระดาษดีนะครับ กระดาษดี210 บาท นี่ โอ้ให้หลายหน้าเหมือนกันเว้ย พี่จะรีวิวไปช้าๆนะครับ นี่มาพร้อมน้องสาว แล้วก็จะมีกลุ่มพิฆาตอสูร แต่ว่ากลุ่มพิฆาตอสูรมีองค์กรที่ไม่ได้รับการรับรองจากรัฐบาล มันก็จะเป็นสารบัญนะครับ รีวิวช้าไปไหมวะเนี่ย นี่เลยครับ มันก็จะบอกตัวละครต่างๆว่าใครมีครอบครัวใครอะไรเป็นยังไงที่ไหน ใครรักใครไม่ใช่ นี่คือ ผู้นำกลุ่มพิฆาตอสูรนะครับ นายท่าน นี่ โหพวกนี้จะเป็นตัวละครนะครับ แต่ว่ากระดาษเขาดีนะครับ กระดาษเขาน่าจะเป็นกรีนลีดนะผมพี่ว่า แต่สีไม่เหมือนกันดูที่สันนี่สีไม่เท่ากันเว้ย นี่มีสีดำสีขาว ขายดิบขายดีแล้วเกินเรื่องนี้ อ้าวไปไหนแล้ววะรีวิวถึงไหนแล้ว นี่เป็น character ต่างๆนะครับ ก็จะมีสายมี เดี๋ยวดูนี่ ก็มี วายุอสรพิษก็จะบอกสายต่างๆก็คือรายละเอียดของเรื่องนี่แหละครับจะเป็นเนื้อเรื่องต่างๆรายละเอียดต่างๆนะครับพี่จะเปิดให้ดูไปเร็วๆแล้วกัน เปิด นี่แล้วก็มีการเชื่อมโยงต่างๆว่า ไปดูรายละเอียดดูใครที่ไม่ได้ดูเม็ดเมื่ออะไรมาก็ พี่ว่าเล่มนี้ก็น่าเก็บพอสมควรนะ น่าเก็บเลยล่ะอีกหน่อยอาจจะราคาขึ้นก็ได้ นี่ หัวข้อสำคัญ7เสาหลักนี่มีใครบ้างอะไรยังไงก็ว่าไป นี่ตัวเอกเราทันจิโร่มาที่ไหนเก็บถ่านอะไรเผาถ่านได้กี่บาทไม่ใช่ ไปดูไปปุ๊บปุ๊บก็จะเป็นสีคล้ายๆ two-tone นะครับแต่ไม่ใช่ two-tone ทีเดียว สีแบบว่า ตามที่เห็นนี่แหละสีอะไรก็ไม่รู้ จะดำก็ไม่ดำนะครับแต่ก็สบายตาดีนะ แล้วก็มีตัวละครนะครับจะมีข้อมูลตัวละครต่างๆว่า character เราจะคนนี้จะเป็นยังไงอะไรยังไง นี่ครับ เปิดไปเรื่อยๆอ๋อ หล่นนี่ character ต่างๆนะครับหลายคนเลย นี่แล้วก็มีท่าความถนัดของแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง นี่ โอ้ยนี่อะไรวะเนี่ยเปิดเยอะเกินตัวเล็กเลย นี่มันอะไรวะเนี่ย อ๋อข่าวสารกลุ่มพิฆาตอสูร
ก็จะบอกว่ามีแต่ละคนทำหน้าที่อะไรกันบ้าง มีแบบพวก
ตัวมันเล็กนะครับแต่ว่าก็มองเห็นนะ
ก็มี
ก็คือข้างในก็เป็นเขาเรียกอะไรนะข้อมูลอะไรนะ
มีรายละเอียดตัวประกอบ ที่มันแบบพวกตัว support อะไรอย่างเงี้ย
นี่แล้วก็มีแถมภาษาญี่ปุ่นให้ด้วยอโน ไม่ใช่
<laughs>
<laughs> ผมอโนอย่างเดียวละงานเนี้ย อ๋อนี่ก็เป็น 12จันทรา
อันนี้ก็คือ ตามที่บอกก็คือเป็น
นี่มี 12ตัว
ชายตัวนี้ก็หัวหน้าใหญ่
ตัวไหนมั่งนี่
มีมูซันหัวหน้าใหญ่แล้วก็บอก
เอ้า spoil บอกวะ
อันนี้รู้อยู่แล้วใช่รู้อยู่แล้ว
รู้อยู่แล้วนี่หว่ารู้อยู่แล้วใช่ ตัวไหนเมื่อกี้เห็นไอ้ต้าเปิดดูบอกว่าตัวไหนที่ ในการ์ตูนยังไม่ออกมันก็ไม่บอกเหรอ
เมื่อกี้ว่าอันดูไม่ทัน
นี่โดมะ โคคุชิโบ
อันนี้รู้สึกว่าจะอัปเดตตามเล่มล่าสุดนะ
ใครที่ดูแต่เมะก็ อาจจะเลยไปไหม
โอ้ อาจจะเลยไปไกลเลยครับ
เลยนะเพราะว่ามันออกมา21เล่มแล้วจริงๆอ่ะ
ครับผม
เราก็มาดูล่วงหน้าได้ไม่เป็นไรมันก็ไม่ได้มีเนื้อเรื่องอะไรหรอก
บางตัวก็
แค่บอกว่าใครเก่งอะไรใช้อะไร
จะคุ้นหน้า
นี่กำจัดแล้วมันอาจจะยังไม่ตายก็ได้
บางตัว อันนี้ spoil ไปเนี่ยบางตัวนี่ spoil ไปเลย
เฮ้ยไม่รู้ไม่ชี้รีบเปิดเร็วเดี๋ยว spoil เว้ย อยู่ระหว่าง
ตามล่า
<laughs> บอกเรียบร้อย ต่อไปนี่ลำดับเรื่องราวสมาชิกกลุ่มนี้ อสูรผู้หนึ่งคือใคร ไปมาสีเขียวนะครับ เติบ ไปด้วยความรวดเร็วแล้ว เดี๋ยว spoil ละซวยเลย โอ้โหตรงสื่อเล็กมากเลยเนี่ยอะไรเนี่ยรถไฟ
รถไฟนิรันดร์ก็คือตามภาค
บุยบุย
The Movie อันนี้คือเหมือนจะว่าเป็นเรื่องย่อ ของแต่ละช่วงหรือเปล่า
อ๋อมีภาพอันนี้ด้วย
อันนี้ก็เหมือนเป็น
ภาพล่าง
ภาพร่างของอาจารย์
มันก็เป็นแบบภาพล่างนะครับแล้วก็มีภาพสีเป็นระยะระยะนี่ แต่พี่ว่าสวยดีนะ210 บาทพี่ว่าไม่แพงนะ ถามคนขายคนขายบอกคุ้มซื้อเลย เอา เฮ้ยแต่พี่ว่าคุ้มจริงๆนะ พี่จะทิ้งลิงก์ของ Lazada กับ Shopee ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ รวมโอ้ยภาพสีก็หลายหน้าเหมือนกันนะรวมเอกสารสำคัญ นี่กลุ่มพิฆาตอสูรกลุ่มพิฆาตอสูรรวมเอกสารสำคัญ ให้ครอบครอง เป็นกรณีพิเศษ ภาพร่างทั้งหมดของบุยบุยนะครับ อ๋อนี่ มันก็จะมีรายละเอียดบอกว่า มีสามีมากี่คนไม่ใช่ นี่บุยบุยบุยจะปราบใครมั่งอสูรนี่เป็นนักดาบนะครับ นางาเระ นี่ภาพร่างครับ อ๋อเจ๋งไปเลย เขาร่างกันอย่างนี้เองใช่ไหมเนี่ย คนวาดการ์ตูนเขาร่างกันแบบนี้ใช่ไหม ดูแล้วก็มีนี่โอ้เป็น storyboard ป่าวะคล้ายๆ storyboard เลยอะ เนี่ย คือ storyboard ก็คือเขาจะวาดเป็นภาพร่างพวกนี้ก่อนแล้วก็ มาดูว่าเนื้อเรื่องมันโอเคไหมถ้าได้เขาก็ลุยกันเลย นี่ storyboard ต่างๆน่าจะใช่นะ แต่ที่พี่เคยเขียนเล่นๆเนี่ยพี่เคยวาดการ์ตูนเหมือนกัน storyboard พี่เร็วกว่านี้เยอะพี่เป็นหัวกลมๆ <laughs> คนขายการ์ตูนส่วนมากจะเคยวาดการ์ตูนมาทั้งนั้นแหละครับ การ์ตูนมันต้องอยู่ในหัวใจก่อน นี่ โอ้นี่อ่านเนื้อเรื่องไปเลยป่ะเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวพี่ข้ามไปเลยนะเร็วๆโอ๊ยโอ้ หลังจาก storyboard แล้วก็เป็น ก็ยัง storyboard โอ้นี่อะไรเนี่ยไหนดูซิ ฮิวดูซิอะไรเนี่ย
นางาเระเรื่องเล่าจากโอจิยามะบรรณาธิการรุ่นแรกอ๋ออาจจะเป็นเรื่องของกองบก.เขาหรือเปล่า
โอ้ย เป็นดูรายละเอียดแล้วพี่ก็ยังไม่ได้อ่านหรอก นี่แกะมาสดๆเลยเนี่ย เดี๋ยวนะต้องท่านี้เว้ย เนี่ย มีอะไรน่าสนใจตรงนี้ ประกาศแจ้งจากโรงเรียนนุ้ยบุยบุยแนะนำตัวละครอะไรเรื่องนะครับ แล้วก็จะมีหน้าเขาเรียกหน้าอะไรดีอะ เขาเรียกหน้าอะไรวะอยู่แบบเนี้ย
แบบเหมือนการ์ตูนแก๊กเหรอ
มันการ์ตูนแก๊งมันที่ซึ่งไม่มีใน20กว่าเล่มที่ออกมานะครับ
หน้าหน้าเสริมหน้าพิเศษ
อาจจะเป็นหน้าเสริมนะพี่มันไม่คุ้นเลยนะฮิววะ
ไม่คุ้นครับ
แต่ก็ยังไม่ได้อ่านนะครับเดี๋ยวไป spoil คนอื่นเขาก่อน พี่จะเปิดเร็วๆนะครับจะไม่อ่านใครอยากอ่านก็พอดอ่านเอาเลยนะครับพี่ไม่อยาก spoil เดี๋ยวมีเรื่องมีราว spoil นี่ตัวแสบเลยพี่บอกให้ ผมว่าน่ารักดีว่ะตอบหมดยัง ปุ๊บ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 สุดท้ายก็มี ตั๋วชั้นที่3โตเกียวนิรันดร์ จะไปไหมล่ะ
อ่า <laughs>
โอเคหมดแล้วนี่ครับ2เล่มนี้
อ่าไม่มี
ที่ออกมาใกล้เคียงกันนี่
อ่า ปกทำมาสวยนะครับ
คือ อันเนี้ยที่พี่ขยับนิ้วเป็นนิยายนะครับ นิยายมูฟี่ที่เราดูอ่ะ
อ่าครับผม
ถ้าเราอ่านเราก็จะอินไปอีกแบบนึงนะมันก็ลองดูนะครับเล่มละ250 บาท แล้วก็เป็น character นี่210 บาท มันมีคนพูดแทรกพี่เลยหันไปบอกว่านี่ครับ210 บาทพี่ว่าน่าสะสมนะครับใต้ลิงก์นี้นะครับใต้คลิปนี้พี่จะทิ้งลิงก์ไว้2อันนี้เลยนะครับ ทั้ง Shopee ทั้ง Lazada อ่ะไปเลือกซื้อครับก็ถูกใจก็ช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์ใครเชียร์ดาบพิฆาตอสูรก็ช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์หน่อยเร็ว ไปแล้วครับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ